สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวกันครับ ดูครับ อือหือครัวเมืองรถม้าครับผมนี่ อันนี้ต้มเนื้อเปื่อยไว้ครับ เนื้อตุ๋นครับต้มละไว้นะครับ อือหือมีเนื้อตุ๋นนะครับแน่เป็นไดครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำลายๆเลยครับ นี่เนื้อตุ๋นเป็นไดครับ ละลายในปากแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็นหม้อหมูครับ มีกระดูกลูกจิ้นนี่มีไส้หมูนะครับแน่ อันนี้เนื้อสดของเขาครับใจน่องลายครับนี่ครับ อือหือเสือครับ อื้อหือเด็ดเด็ดเด็ดนี่ทีเด็ดเลย อันนี้ก็เป็นหมูครับผม นี่เป็นถ้าใครกินหมูก็ใจหมูครับแน่เส้นครับลูกจิ้นครับ เส้นเปียกมีเหลืองเส้นเล็กนี่ครับพริกส้มพริกดองครับเนี่ยคนเดียวนะครับ อันนี้กระเทียมเจียวกับมันเจียวครับ อือหือของเด็ดนี่ เครื่องปรุงก็ตามนี่เลยครับเพื่อนๆเนี่ยกินที่บ้านครับ อือหือกินกับครอบครัวครับอืมพริกนี่ ปั่นแล้วก็ตำคนเดียวครับนี่ทีเด็ดครับผักขี้ควายครับหน้าหนาวบ้านเฮาตั้งเหนือจะมีผักขี้ควายครับเพื่อนๆนี่กะลำครับ ผักขี้ควายนี่ผมบอกเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวนี่เด็ดสุดแล้วครับ นี่สลัดครับนี่ซื้อมาครับ <laughs> สลัดคอด นี่นี่ก็ซื้อมาครับผักขี้ควายครับ ทีเด็ดทีเด็ดกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่กรอบกรอบขอบอกครับเนี่ยหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวของเขาครับ และแล้วชายหนุ่มอย่างผมก็เอามือจก อะไรอย่างนี้กะลำ <laughs> แล้วก็จกถั่วงอก ใส่ในตะกร้อแล้วก็เอาเส้น เส้นเล็กใส่เข้าไปตัวนี่เส้นเล็กของเฮาใส่เข้าไปตัว <laughs> ใส่เส้นเล็กเข้าไปครับเพื่อนๆแล้วผมก็นำตะกร้อลงไปซวกคลกคกคกในน้ำ <laughs> อู้ไทยกับปะทอกบะนี่ <laughs> ลวกไปครับนี่ใจเต่าทานครับเพื่อนๆไฟมันเลยบ่ค่อยแห้งเลยครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ เนี่ยกินคนเดียวทำให้เนาะ เอาไปเถอะนี่ลวกก๋วยเตี๋ยวครับลวกไปลวกมาครับวันนี้เส้นเล็กก่อนเลยครับแล้วก็ จกนี่ครับเสือร้องไห้กับเนื้อน่องลายครับจ้งลงไปในตะกร้อเลยครับแน่แน่แน่แล้วกำเดียวเฮาก็จะเอาไปจุ่มลงในหม้อก๋วยเตี๋ยวครับผม <laughs> เดี๋ยวไปลวกครับ นี่เนื้อสดของเขาครับ ไปเลยเดินเข้าไป <laughs> ลืมคิงไปลวกในหม้อหมูเหียหานี่บะ <laughs> ไปเลยละเริ่มไปเลยละเพื่อนๆนี่ลูกกินกระสือมาครับลวกแค่นี้พอครับเอาแบบสะดุ้งสะดุ้ง ตักเนื้อเปื่อยใส่เข้าไปเลยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเฮา เนื้อนี่ผมใจเนื้อปืนทองครับสามจานงัวนะครับทีเด็ดครับทุกคน นะ ใส่ลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเออในหม้อก๋วยเตี๋ยวในถ้วยก๋วยเตี๋ยวของเฮา <laughs> นี่ครับทุกคนน่ากินก็ใส่หอมเจียวครับกับ ไอ้มันหมูเจียวนะครับแหมใส่ผักขืดฉ่ายต้นหอมผักชีเข้าไปครับ อือหือดูครับลูกจิ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเขาครับ โอ้โหทีเด็ดทีเด็ดใส่น้ำพริกน้อยปาดโถไปไปทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ วันนี้ อือหือนี่ ดูกับผักขี้ควายสดๆรอกับอยู่แล้วครับนี่ ขอกลก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะฮ้อนใจหยัง <laughs> กลก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ เนี่ยกินกันหลายคนครับ กินที่ครอบครัวกับครอบครัวนะครับ ทุกคนนี่สดน้ำก่อนโอ้โหน้ำมันลายน้ำมันลาย เส้นเล็กครับ วันนี้เส้นเล็กนี่ กีบไฟเอาให้น้อยก็นอ <laughs> เดี๋ยวตกโตจะออกมา <laughs> นี่ล้ำแต่หนาเพื่อนๆบอกเลยครับล้ำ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 แต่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 หนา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  นี่ครับเนื้อสดของเขาครับโอ้ยไปลืมมาได้นะนี่ทีเด็ดผักขี้ควายนี่โทษมีหม้อมีกระมังกับมดนะครับกับก๋วยเตี๋ยวนี่มันตึงเด็ด หาตึงมักผักขี้ควายนี่หาตึงมัก <laughs> จีนก็มักครับ <laughs> บ่จริงมักกับผักอย่างเดียว มาเด้อทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับนี่เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น คือน้ำลายกำผากมาตันละเดี๋ยวก่อน <laughs> คือจะออกอะไรอย่าผากนี่วะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน ล้ำแต่นะสวัสดีครับ